ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาอยู่กับผม FAROZER คนเดิม มาอยู่กับเอ่อ เซิร์ฟ Morgan City นะครับผม นี่ผมก็จะพาไปทำงาน ครับ จี พี เอส มาไหนครับ ตรงสีครับ ใช่ครับ มันก็จะพามาตรงนี้นั่นเอง นี่ ปึ๊บ ตรงนี้น่าจะเป็น เปลี่ยนชุดนะครับ เข้าไปเปลี่ยนชุดก่อน โอ้โห เท่ ทำงานที่ไหน ไปครับ ก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับเนี่ย จุดแดงๆ ปั๊บ ยกข้าว ยกสองมือแต่ถือมือเดียวครับ ไม่เป็นไร ไหนอะ เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นยากจัง เฮ้ย โอ้มาตรงนี้ ยกข้าว ยกข้าว อ๋อ เมื่อกี้มันเหมือนเป็นปักเลย น่าจะเป็นข้าวแหละครับ แต่ว่า เครื่องผมมันกาก นะ กลายเป็นข้าวละ อยู่ดีก็กลายเป็นข้าว เครื่องผมมันกากเกินไป นะครับ นี่ เช้าข้าวเราก็ได้กระสอบข้าวแล้วก็ได้ EXP มาบวกสามนั่นเอง เอาใหม่ มาทำอีกที เมื่อกี้ผมเห็นคนทำอยู่นะเมื่อกี้นะ นี่ไง คนทำ ทำงานนี้ ผมว่าขึ้นทางนี้เลยก็ได้มั้งเนี่ย เอ้ย ขึ้นทางนี้เลยก็ได้ ไป ไป เนี่ย ยก ยกอีกละ อ๋อ เราจะเป็นวางข้าว แล้วก็ยืนรอครับ เนี่ย คือผมขาดจริงครับ ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ชอบกันหรือเปล่า ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม ซับสไครบ์นะครับ ไม่ อุ๊ย หัว